มาครับคู่ระหว่างสปิริตแล้วก็ฝั่งทีม เอ่อ บี บี
Ten seconds remaining.
สปิริตอยู่ฝั่งเดอะไดครับเรเดียนเป็นทางด้าน
Five seconds remaining.
บี บี
好险哦，差一点就让你补到刀啦！
สโมกมาหมุนไม่เจอกันฮะ
The battle begins.
เดบลูนเบลตี้ไปสองจุดครับ หาจัด ยิงมาตีบิราครับ ใส่ก้าวเกมิราเฟิร์สบัตไหมครับทางด้านฝั่ง ที บี บี ตบจนคอแรปแตกครับ สองศูนย์นี้ บี บี แล้วก็สปิริต โคสแนปเปิดมาครับกระตุกครับทางด้านตัวคนนี้ทอร์นาโดปาดครับ มีโร่ครับผมโดนด้านฝั่งมีโปกาซัดไปครับ อีพิกเซเตอร์มาครับตรงนี้ ฟันโต้ของคอแลบครับโดนเออร์สไปไปแล้วก็ชนย้ำลงต่อฮะ อี เอ็ม พี ทอร์นาโดปาดมานี่ครับกระตุกโคสแนปมาครับซัดทางด้านตัวของฟามิโร่ร่วมเหมือนกันฮะ โว้เขาใช้วีเวอร์มาเดินเกมแล้วเดือดจัด เขากล่าวว่าไม่ให้เงินของ บี บี ไปโตนี่ฮะ
Dire's middle tower.
แชร์กันช็อตครับ โฟกัสไฟไทยครับ จี พี เค จัดการนั้นคอลแลปส์ครับเรียบร้อย
Radiant's mid. Dire's bottom tower has fallen.
อัดทาวเวอร์เรา ด้านตัวของฝั่งมีโร่จัดการนั้นราเดนไปฮะเรียบร้อยเพราะมันต้องเล่น timing อินวอเกอร์ให้คุมฮะพูดง่ายๆแซนคิงมีบิงอะไรทันโดปาดครับ อี เอ็ม พี ฮิวอัดซัดมาต่อครับทางด้านเราจัดการทั้ง จี พี เค ไปแล้วนี้ครับเซฟวาร์ปแล้ว กลายเป็นว่ามาเดือดครับเรา
Dire's top tower is under attack.
พลังแห่ง ทอร์นาโด อีเอ็ม พี ทำไมเสียงมันหายไป เสียงหายไป เสียงหายไป ทอร์นาโดเปิดครับแล้วก็ อี เอ็ม พี ครับ ฝั่งด้านตัวของบีโร่ครับเรียบร้อยครับเดินเกมแล้วแบบนี้เดินงานด้วยฮะ ฝั่งสปิริต แล้วก็จิ้มย้ำต่อใส่โทรโตโตเกียวครับไม่รอดครับ ด้านตัวของฝั่งเซฟครับจะถอยได้หรือเปล่าเซฟเซฟเออร์สไปไปแล้วโดนจี้ต่อจนราดาน แฮมเมอร์เพอร์ตี้มาอีกทีนึงครับไม่รอดฮะทนเซฟ แบมเบอร์เมสครับ ล็อกลงไปต่อฮะทางด้านนี้พาวไลท์จับยกมาครับ ทอร์นาโดกว่าสองครับแล้วก็ยิมพีครับ ฝั่งนี้อีพิสเตอร์เข้าต่อจิ้มนั่นไซก้าครับโดนเสียเปิดครับ แต่ก็มีออฮิวให้ไซก้าดูจะพอหรือเปล่าเจอ ทางด้านแซซอนแล้วซันสไตล์สวยครับเราจัดการไซก้าไปได้ครับ เมื่อกี้ จี พี เค เข้ามาครับเปิดทางด้านฝั่งเนี่ยโฟกัสไฟไม่ไหวแล้วเหยียบมาสตันเออสไปแล้วก็ยิงซันลงต่อ จี พี เค จากการคอแรปไปเรียบร้อยฮะ แล้วนี่ครับผมก็เบสแลมไทยผ่านก็มาครับผมวางเป็นเมสโตครับ ด้านตัวของฝั่งนี้ครับทอร์นาโดปาดไปใส่เรียบร้อยโทรนโตโตเกียว อี เอ็ม พี ครับผมปาดสดกับไว้พาวเวอร์ช็อตซัดมาที่ราวครับแล้วก็มีโพสกา ด้านตัวของฝั่งมีโพสกาโดนเออร์สไปอีกครั้งแล้วออสลักเหยียบมาต่อพอไลจับโยกไปไม่รอดครับมีโพสกา เงินเวียงกลับมาเป็น สองเค ครับทางด้านฝั่งบีบีแล้วก็ สปิริต แล้วก็ฟิงเกอร์ฉีดปิดทันราวครับได้มาหนึ่งฟิงเกอร์ พาวเวอร์ช็อตนำร่องไปครับผมโทรนโตเดินไล่ตามมิรา มิราถอยครับ แบมเบอร์เมสวางลงครับไม่โดนโทรนโตโทรนโตถอยฮะ ฝั่งนี้โปรจะสวอปมา ยิงเบิร์นอัดไปมีโร่ครับ แรงจัดเนี่ย ราดานมาความเดือดดานนั้นเราก็วางลงครับกิฟเนี่ยออสลักถอยไปครับ วีเวอร์น่าจะตามต่อแล้วซัสไตร์มาไม่โดนครับ เออซ่าเข้ามาโบกครับกดไทม์แลบหนีไปเลยครับ ทางฝั่งไซก้า โอ้โอลาดันถอยครับแล้วตรงนี้ครับคอแลบครับทางด้าน เซฟนี่ครับร่วงไปโดนคอแลบเสียบจัดการ จี พี เค ได้แค่มิรามา แลก support กันในเพนี้ ยิมเนียล็อกมาครับอีกครั้งครับทางด้านนี้ครับเทเลไลปาผ่านกันไปแล้วก็ อี พี ครับ เปิดมาเมทิโอซัดครับผมมีโร่แตกครับ เสียไปสองตัวครับสามตัวแล้วครับบีบีครับด้านโดของฝั่งสปิริตเนี่ยเสียวีเวอร์นะแล้วก็มีไหนฮะ ยิงซัดลงไปครับอาร์เทนฝั่งมีโร่มีโร่เรียบร้อยฮะ ตีก็มาเสียบเปิดครับด้านตัวของฝั่งเซฟครับ โดนเคิร์สมาซ้ำหรือเปล่าคอลแลบจัดการเซฟไปเรียบร้อยฮะ คิวริสปีครับคอลแลบ เนิร์ฟกิมเนี่ยเนิร์ฟไปแล้วเอาลิงเคนกันได้ โอ้สแนปชนไปครับ เอาไว้จับยกมาแต่ว่าเจอวีเวอร์ยิงฟรีจากด้านข้างครับเรียบร้อยมีโร่ มาลึกไปจับเขาเขาก็สวนกันเลยทีเดียว สิบหกต่อสิบครับเงินนำอยู่ หกเค ครับทางด้านฝั่งทีมสปิริต วี เค ครับแพ็กกันอยู่ด้านบน ทางด้านคอแรปมาแล้วก็ราวโดนเช็คช็อตโฟกัสไฟไถมาไม่เข้าครับเจอคิมสันการเข้าไปอีพิกเซนเตอร์สวนมาแบบนี้ไม่ไม่ต้องครับยังอีพิกเซนเตอร์ไว้แล้วก็จัดการเซฟไปได้ฮะ เปิดมา ซันสไตร์เช็คครับผม แบมเบอร์เมสวางโลครับอาจจะมิโร่ถอยครับ ด้านของฝั่งมิโร่ถอยไปแล้วครับรารี่ครับจัดการนะครับด้านของโทรอนโตโตเกียวไปอีกหนึ่ง เปิดมาครับทางด้านฝั่งนี้ครับโทรไลท์ปาไปเต็มข้อบอกไซก้าตายฮะเรียบร้อย เงินนี่คือไม่ต่างนะแต่บ้านจะแตกไงทางด้านฝั่งบีบี
Пушка бомба сейчас все пушка бомба сейчас
สองเคเสียไซก้าไปไม่ง่ายครับเสียไอเออร์ซ่าครับทางด้านฝั่งบีบี
все.
เบสแดมไทยก็มา buff damage มาต่อ โอ้แล้ว buff damage ให้ทางด้านฝั่งวีเวอร์นี่คือกระจุยเลย เอจีอยู่ที่นั่นราดานะ บอดครับบอกนี้ปล่อยสวอมมา stun เออร์สไปไปม้วนเตียมลงต่อฮะ ด้านของฝั่งเซฟเรียบร้อยครับผมตอนนี้เซฟซื้อเกิดมาเลยครับแต่แนวหลังครับ จี พี เค สอยมีโบชก้าไปอีพิกเซนเตอร์ไล่ครับคอแลบ ซัดมาที่ใครโดยแช็คช็อตครับดึงอีพิกเซนเตอร์ไว้ฟรีครับไซก้าบอกเข้ามาเปิด บี เค บี ครับควรคอแลบคอแลบสไลด์หนีครับไม่ตีก็สแต็กเลื่อนฝั่งฟูลิสไวแล้วเซฟก็ตายครับได้แบ็กกันไปนั่นเองโปรเดสวอมครับไล่ตามยิงต่อที่ จี พี เค เสียบครับเปิดมาคอแลบครับอัด จี พี เค แล้วก็ จี จี คอไปเป็นที่เรียบร้อยครับสามสิบเจ็ดนาทีจบเกมฮะ ปิดไซกาไปในช่วงท้ายด้วยกับทีมไว้หรือเปล่าโหเกือบตายฮะ สปิริตก็ชนะไปก่อนครับในเกมแรกครับ ไปดูต่อครับคู่ระหว่างทีม บี บี แล้วก็สปิริตครับ ผมว่าวันนี้ทีมเต็งมาหมดเลย ก็คือ สองศูนย์
Ten seconds remaining.
สองศูนย์ ดิ่งยาวเลยไม่มีพลาดเลยไม่มีพลาดไม่มีเมมอะไรทั้งสิ้นฮะ ซับสี่ ที เอส ดีชัวร์
Пушка бомба сейчас
มิรา
все на. Пушка бомба сейчас все на.
สูสีกันนะเกมนี้ ทำไมมาสูสีกันวะแปลกๆ
The battle begins.
ด่านนี้ก็สับไปครับตีหน้านะไซกะ โดนเบสโซนออกไปต่อฮะทางด้านฝั่งเจคิโร่ ดึงครับสแกตเตอร์ เดินเจาะไปเรื่อยๆครับโท ลอนโตโตเกียวโบกมิราฮะ เดินเข้ามาจะดึงคีปแล้วชุดที่สองครับเขาถอยมาดักเลยฮะสตันแล้วก็พ่นไฟเดินไม่ออกตายแล้ว มิราจะโดน first blood เป็นการสังเวยเลือด ราดานครับโดนจี้ครับ มีโรพี่แกเดินควงอย่างเดียว มีบอสก้าผมจัดการนั่นเซฟครับในนี้ก็ spear ผ่านแล้วมีโร ลงต่อ ชนมาที่มีโรครับก็รีบูไปราดานขอกัดฟันปั๊มสติ๊กสู้ครับแลกกันคนละหมัด โอ้ยเริ่มเกมเป็นอย่างนี้ทุกที ทำไมวะเนี่ย มาเก็บตังค์ซื้อครับน่าจะเป็นเฟดบูทก่อนนะดูจากคิวเทมไว้ครับส่วน ตอนนี้ใส่กาครับแลกกันต่อสตอมเหยียบมาเจอดูอัลเบรสส่วน Liquid ฟอร์สไปครับตีคลิ ตีหน้าบลัดแกเนตซัดมามิลา คุกกี้ทับต่อ ยิงเน้นๆรอจังหวะถอยหรือเปล่าจะได้ Scatter Shot แบบไกลๆแรงๆ คอแลบครับยืนจี้มา Scatter Shot ไม่ตายไซก้า ด้านตัวของฝั่งโทรอนโตก็ถอยเหมือนกันฮะ ฝั่งนี้ก็ จี พี เค solo queue ครับเรา อ้าว
Did you mean to elude me?
ไปโดนปัก solo queue ครับ แปลกๆเลือดเยอะจัด
Между небом и землей.
สเปียร์ครับซัดครับอัดชนะราดาน ดาโดของฝั่งมิวสกาครับบทท่านเซฟครับ โอ้ไปสเปียร์มาซัดลงเฮียอัดชนะมีโปสกา กอลิบูป่าใส่มีโปสกาครับโดนไปครับ ห้า stack ครับเรียบร้อยเซฟจัดการนั้นมีโปสกาไปต่อ Scatter อัดเข้าไปฮะ ดังนั้นโทรอนโตครับผมยังไงฮะเอาล้านช็อตมาวูบหรือเปล่ายังไม่วูบไม้ตามต่อฮะเรียบร้อย ด้านของวีเวอร์ก็ราดานครับเก็บตังค์ซื้อครับตัวของ Power Trade ก็ขึ้นไปนักกแลน หุบมาแล้วก็ spear ครับอารีนาเอาบัตรซะด้วยครับชาร์จ damage เต็มข้อกดระเบิดพิษก็ด้วยบุ๊กปาดครับไม่รอดครับราดานส่วนโทรอนโต้ผมจัดการนั้นคอแลบมีโปสกาโบกโทรอนโต้ตายครับโบกนั้นไซก้าต่อ ยังไงครับ stun หนึ่งวิเท่านั้น scatter ครับลงมาติดเลน drop แต่ โบกได้แต่เหมือนวิญญาณร้ายจะหมดแล้วหรือเปล่าฮะ
Dire's middle tower is under attack.
จะหมดแล้วหรือเปล่า ตีเข้าไปคุกกี้แล้วทับมา ไม่ได้ผมกลับมาครับที่นั่นฝั่งเซฟ
Radiant's bottom tower is under attack.
เซฟ ผมสแปมไปครับ poison poison มาอีกสอง poison มาอีกสาม ยังไม่มีครั้งที่สี่ มีโปสก้าดึง damage มาจับผูกไว้ครับเซฟ ด้านของฝั่งเซฟถอย มีราไม่ตายครับมี Raindrop อยู่ สบายใจ พาด้วยความโกรธแล้ววันนี้ มาแบบโกรธ ดีมคอยล็อกไปครับในวันนี้ ไซเลนเปิดรวบมาครับไม่น่ารอดครับคอแลบบทต้นเกมอีกเหมือนเดิมครับฉะนั้นฝั่งบีบีครับไม่ ให้
Radiant's bottom tower is under attack.
สปีดได้งอหัวได้ครับ เปิดมาสตาร์ทครับ ยิงมาครับลงต่อใส่มิรา ใส่ก้าใส่ก้าบอกซัดเชนมิราแตกครับ อารีนาเอาบัตรครับกอริโบสเปียร์ ไซเลนเปิดครับฝั่งนี้ก็ยังไงดีเซฟจัดการนั้นฝั่งเราไม่รอดฮะ หุบลงครับ อารีนาบัตสเปียเปิดไปครับ ก็ได้บุกปาดผ่านมาต่อฮะ ตัวของบีโบสกาแตกครับตัวนี้ ด้านของฝั่งมีโร่ถอย โทรโต้ดัวเบรดมาสัตว์ที่นั้นมีราแตกเหมือนกัน ฝ่ายเดินราวครับยังไงต่อทอนมาทับกันมาโคพลายเปิดนำร่องไปครับโทรโต้โดนสตอมโดนน้ำเอ็ดไม่รอโทรโต้ หกต่อสิบสองครับ พลังแห่งเกมโถม ถอนอัดเข้ามาครับ สเปียร์ซัดไปใส่ด้านฝั่งชายนี่ครับผมมาโคพายกันอยู่ครับละลายขาสิครับแบบนี้ขากรอบครับมีราแล้วก็ราว เข้ามาแบบคนไม่พร้อมกันสักเท่าไหร่ครับสปีดครับมากันสองแต่เขาแพ็กกันมาสี่มาห้านะ ตามจี้ต่อครับทางด้านฝั่ง จี บี เค ครับบทนะมีโบสก้าตายครับ กระโดดไปเจอใครสักคนครับคอแลบ ทางนั้นปักก็ดึงได้ครับคอแลบ damage ไม่พออีกแล้วมีโรสเปียครับแล้วก็ ทีละตัวแน่นอนก็ได้บุกมาเดมิเพิร์กจังหวะที่กดทันสแตมพีชครับ ยังอยู่ในป้อมแต่ปักก็ตามจีต่อได้เปล่าอิลาซิออฟ ด้านมีราครับผมเข้าไปมอต้าหยอดตามครับเวกันตรงนี้ดูมอต้าพี่ ดูมอต้าครับพี่สตอมไปมอต้าดอกสุดท้ายครับเกี่ยวโดนหรือเปล่าแต่มิราครับทามไม่ยิงใส่ด้วย จี บี เค แตกครับ
Afraid of an old lady?
สแกตเตอร์ช็อตเอาเรื่องจัดครับสแนปไฟมิรา
Dire's courier. Radiant's middle tower is
เอา วารานช็อตมาต่อ ดีมคอยครับสเปียวมา ติดกรงอย่างเดียวครับทางด้านฝั่งราวแล้วเอ้าลาดานโค้งมาคนเดียวแบบนี้อยู่กลางโดงก็หายครับ ฮามิ่งมั่วไปหรอนะสปีดครับตอนนี้ ฝั่งบีบีเงินนำอยู่ สี่เค ครับ
Fortified.
ไซเลนเปิดครับ แล้วก็บททางด้านฝั่งราดานไม่น่าจะทำแลบได้และหนีไม่ได้ด้วยฮะ ไซเลนเปิดครับ ดีมคอยครับแล้วรวบมา อารีนาเอาบัตรครับกอริบุ๊กแล้วสเปียร์ครับตีขี้แตกรัวใส่นั่นคอแลบ เรียบร้อยฮะ เจ็ดต่อสิบแปดครับเกมสามเมียหยอแจงหรือเปล่า เขียวไหนครับผมแมนต้าครับ แมนต้าทีเด็ด เอาลานชอนบนเข้าไปครับก็ยังไม่ตายครับไซก้ามอต้าหยอดมาเจอหุบเซฟสเปียร์ไม่โดนปักเข้าแนวหลังเมื่อกี้เนี่ยล็อกมาหลายตัว ฝั่งมีโบชก้าเดินเขาใส่ทุบใส่ จี บี เค ครับไม่หยุดรวบมาคืนใส่นะมีโบชก้าโดนสตันซาวี วีเวอร์เข้ามาแต่ก็ยังไงดียิงจ่อเข้าไปก่อนจะตายเอาโล่รับกระสุนไว้เอารัดรวบมาต่อไซก้าครับผมการได้โทโรโต้ตายแล้วก็แซมพีดเปิดมาเอาจนได้แล้วมีโร่เรียบร้อยครับ จังหวะถอยถอยไม่ได้ครับ เรียบร้อยเลยหรือเปล่าแบบนี้ เอาล้านช้อนเปิดครับ งัดมามีลาจากการนั่นสั่งเซฟครับ ทางด้านวีเวอร์ก็ บี เค บี เข้าตัวแล้วสบายสแนปไฟมาเป็น รองเท้าการเดียนครับ ปิดสปีดไม่ลงครับปีศาจร้ายมังกรผงาด ลีน่าบาสเปียเปิดเร็วอีกแล้ว ด่านตัวของฝั่งฮะ ทุบยับไปคลีแตกครับบอกเซฟจากการคอลับฮะ ดิมคอยแล้วมาครับ จี บี เค ก็ดูบุปาดมาสตันไปสามวีครับไอพาดรอทางด้านตัวของฝั่งราวครับไม่รอดฮะ ไซเลนเปิดไปครับที่ด้านวีเวอร์ครับ วีเวอร์ชูกุชิถอยครับ บี เค บี เปิดแล้วก็ไทม์แลบครับย้อนไปอีกครั้งแล้วก็รีบวาร์ปให้ทัน เสียในคอแลบเราก็ราวครับสองตัวคอ งานเข้าอีกครั้งครับสปิริต เอาถ้าทันด้าได้เกมสามมาคู่นี้ก็ต้องมีเกมสามเลย ตามใบสั่ง เอาวะซอสปวดเข้าไปวันนี้ครับอารีนาบัตรมาย้ำต่อครับมาโคพลายครับให้ขากรอบกันเลยวีเวอร์กด บี เค บี เข้าซัดไปครับจับผมช่วยไว้สวยอีกแล้วเซฟเซฟเซฟได้แต่ไซก้าก็โดนย้ำต่อจากราแดนอยู่ดียกสดมาแบบนี้อัดชนะตัวของฝั่งเนี่ยจิมเคมีโร่ตายครับเอ้า ยืนกองกันแบบนี้โดนสตันสวนรัวๆ แปลกๆอะ จะรอดหรือเปล่า
Tower is under attack.
จะรอดหรือเปล่า ไหลเข้ามาคอแลบแล้วก็ราแดน มีโร่ก็สโมกมาฮะตรงนี้ อารีนาบัตรไปครับ สแกตเตอร์เปิดมารวบต่ออีกทีครับ แล้วก็มาโคพลายมาย้ำมีโร่ครับละลายเรียบร้อยเจอทางด้านฝั่งวีเวอร์ยิงแรงจัดเออร์สปิเตอร์รวบมาวูบไปอีกฮะโทโรโต้ทางด้านไซก้าก็แตกครับไนท์ฟอร์ตามต่อด้วยทางฝั่งเซฟเซฟวาร์ปนี้กลับไปได้อะ เงินนำไป แปดเค ครับสปิริต ในทุกๆไฟอารีนาไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว กลับมาโคพลายคอมโบ สตอมเปิดนะครับ แล้วก็หุบลงไว้ต่อมอต้าหยอดมาไซเลนเปิดครับ เอาลานทอนครับซัดเทิร์นปักปักครับเฟชชิปหลบสเปียวมาซัดลงต่อใส่นั่นฝั่งตัว มีโปชก้าครับ เข้ามาตีใส่นั่นคอแลบครับรวบตึงมาคอแลบโดนไอพาดแบบนี้สแกตเตอร์ปาดซอครับมีราคอแลบนี่อึดที่สุดแล้วอึดสุดๆอึดจนตัวแตกไปแต่ซื้อเกิดได้ครับด้านทางฝั่งไทนี่ยกมาครับเคออนไนท์ตายกับไซก้าคุกกี้ทำแล้วริวเชเดอร์ย้ำต่อเราจัดการเมียโร่ครับมาตายครับตีครับมีโปชก้าอัดทางด้านฝั่งเซฟเซฟไม่รอดนี้โทรนโตแตกครับผมแลกกับนั้นฝั่งราดานราดานมีซื้อเกิดครับแต่ว่าไม่จำเป็นแล้วครับเนื่องจากว่าบีบีทีมไว้
Dire's middle tower is under attack.
ตีด้าน tower ครับ
Dire's middle tower.
ริวเชเดอร์เจาะช่วยกันไทนี่ตี tower แรงครับ เคลียร์ด้านบาร์แรกต่อ เอา mega creep เลยไหม mega creep เลยพี่ชาย
Dire's middle tower has Radiant now have
Mega creep เรียบร้อยครับ เอจีโซมีมอทอมราเดน ตีโทนอย่างเดียวครับตอนนี้เพราะว่าบ้านของบีบีโล่งหมดแล้ว มีซื้อเกิดแค่เพียงเคลไนท์มาแล้วก็จะคิโลครับบีบี ส่วนฝั่ง Team Spirit ก็จะเป็นทางด้านฝั่งสแนปไฟแล้วก็เอลเดอร์ไททัน เหลือเอลเดอร์ไททันแล้วตอนนี้ เข้ามาเอาร้านทอสเปิดไปครับซัดลงต่อ จาเบอร์เนี่ยแล้วสตอมลงอีกทีตีเบิ้ลมาคีแตกอารีนาเอาบัตรเตอร์หวดคีหวดคีไม่หยุดด้านหลังมีโบชก้านวลในแนวหลังค้ำตัว support ไปสองตัวฮะมีโรบายแบ็กมาอย่างนี้ก็ไม่มีอารีนาเอาบัตร บี เค บี เปิดแล้วคอแลบเดินเข้าใส่แล้ว จี พี เค จี พี เค ครับเวฟออกไปได้สเปียลมาซัดนั้นราแดนต่อราแดนไม่เจ็บโดนไอ้ผ่านมาพร้อมๆกับทางด้านฝั่งตัวเซนทอร์ตอนนี้ไซก้าพยายามจะงัดหน้านะตัวของไทนี่ไทนี่ไม่รอดไทนี่ไม่มีซื้อเกิดนะหน้าบ่อหน้าบ้านโปรยเดอะสวอมมายังไงครับ จี พี เค โดนยิงเบิ้ลยับยับไปอีกทีนึง จี พี เค ก็เฟชชิปหลบสตอมเหยียบหลับสวยครับมีโบชก้ามีโบชก้ารอหวดซ้ำใส่โทรโต้เปล่าคอแลบเหยียบทางด้านฝั่งสตอมไปเรียบร้อยครับโทรอนโต โทรอนโตซื้อเกิดได้ครับวันนี้เวฟผ่านเข้ามาครับทางด้านฝั่ง จี พี เค จี พี เค ถอยส่วนด้านฝั่งมีโร่ก็จะถอยหรือเปล่าสเปียร์ออฟมาใส่ครับมีโร่อัดที่ด้านฝั่งคอแลบเป็นเองครับราดานจากการมีโร่ไปเรียบร้อยด้าน จี พี เค ถอยครับไอ้ผ่านเปิดผ่านกันมาทางฝั่งตัวของราดาครับ บี เค บี มามองหน้าจ้องหน้า จี จี คอ เป็นหน้าตัวของฝั่งทีม บี บี ลงสายล่างครับส่วนสปีดครับไปต่อในสายบนครับ พลังแห่งมวยเต็ง มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว วันนี้นี่คือ จะไปหวังพึ่งกับทีมรองไม่ได้นะทีมเต็งเขามาครับ